ก็มาต่อกับ part ที่อ่ากันเลยครับผมใครยังไม่ไปดู EP หนึ่งกับ EP อ่องก็ฝากด้วยนะ ก็ผมได้ปรับ หน้าจอใหม่แล้วหน้าจอจะจะไม่เล็กอีกต่อไปอันนี้คืออะไร ไม่เกี่ยวครับไปไปเลยขึ้นขึ้นบน เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวไปพักอ่องต่อเลย ไปพักอ่องต่อเลยโอ้โหว่าผมผมจะจะเล่นได้ได้เข้าใจ นะครับ ดันยาวเลย ดันดันยาวเลยครับ ก็ อย่าลืมดันให้ถึงไอ้คนนะครับผมผมพยายามเต็มที่แล้ว เหี้ยไปไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้าข้างในนี่ว่า เออ เข้าในนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ถึงไอ้คนด้วยครับผมเอา ตอนนี้ได้ได้หกคนแล้ว ดันอีกหน่อย ไปดิไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเบง พอเหมาะพอเจาะจาด <laughs> ไอ้เหี้ยเบงดีได้เอ้า ไม่เหมือนภาคอ่องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เรา ทีนี้เราเราต้องไปไหนไปรับภารกิจก่อน หากจำ หากจำจำไม่ผิดนะ อ่ะเดี๋ยวเหมือนเดิมครับผมประตูไหนมีรหัสเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เหมือนเดิม อุ้ยเข้าเข้า เข้าเออ ไอ้เหี้ย ต้องไปไหนมันต้องไปประตูนั้นดิ ถึงจะถูกใช่ป่ะ ก็ช่วยช่วยดันดีเอา ช่วยช่วยดันดีดันให้ถึงไอ้คนเอามาอ่ามาถึง part อาบเนี่ย ผมถือว่าผมพยายามเต็มเต็มที่ เต็มที่แล้วนะ ไปรับภารกิจครับเออใช่ไปรับภารกิจก่อน ถือว่าเราเราต้องไปปั้นไฟครับ อ่าใช่ด้วยเนี่ยมาแล้ว
What's the emergency?
ใช่ด้วยมารับภารกิจจริงด้วย
Gale just told me he saw someone on the monitor.
It flashed by pretty quick, but I'm sure I saw something. Brick, open the shutter to the underground area. What is it?
นี่ Apple Watch
It's a distress signal from one of our team members.
<laughs> ไอ้ เหี้ยแม่ง
It must be coming.
ผมก็ไม่รู้นะว่า Apple Watch ออกปี
Yeah,
ไหน
or it might be Tom.
แต่เกมนี้มันเหมือนกับทำนาย
He infiltrated this facility posing as one of the researchers.
เกมเหมือนแบบ เรื่อง Back to the Future อ่ะ
Can you pinpoint the signal?
มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งใช่ป่ะแบบ
It's coming from outside of the building,
ใช้แว่น ใช้แว่นแว่น วีอาร์
to the east of the rear entrance we came in from.
ปัจจุบันก็ มีแล้วแว่นวี อาร์
Look, we'll deal with it later.
เออ
Our first priority is the survivor in the underground. Could be the doc.
เฮ้ยเหี้ยวะ
What are you talking about?
ไอ้เหี้ยนี่ไปไหน
He's asking for our help. We don't leave our own behind.
And what if it's a trap?
ไอ้เหี้ยนี่ไปไปไหน
Would you want one of us to come and rescue you?
Don't bother. I'm willing to take that risk.
ก็ใครชอบเกม แนวเนื้อเรื่องเกมเก่าๆแบบ
Remember our mission.
นี้อ่ะกดติดตามไว้ครับผมผมเดี๋ยวขอ
We're not here to babysit.
ไอ้คนจริงๆอ่ะช่วยกันเถอะ
That's your way of arguing, not mine.
ช่วยกันให้ถึงไอ้คน อ่ะคือคือเหี้ยวะ
All right. You have your access to the underground, Gale. So get moving. You handle your things your way, I'll handle my things
คือเหี้ยอ่ะ
my way.
ไปแล้วไปแล้ว
Punk is really starting to get on my nerves. Regina, I'm heading out to investigate the underground.
คือเหี้ย อ๋อนี่มาแล้ว อันเนี้ยคือ ไปตามด็อกเตอร์เคิร์ดนะ ดูจากที่อธิบายมาดูจากที่ผมไปหาข้อมูลมาคืออันเนี้ย ไปตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดวันอันเนี้ย ไป กับไอพี่แว่นน่ะ ไปแบบไม่อ่อนใจภารกิจแต่บาบาบาไปคือเราเลือกมันก็จะฉากจบไม่เหมือนกันนะ คืออันเนี้ยจะทำภารกิจไม่อ่อนใจเพื่อนอะไรเลยแต่อันนี้ ทำภารกิจอ่อนใจเพื่อแบบไปช่วยเพื่อนก่อนนะแล้วเราค่อยไปตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดครับแต่แต่ผมตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดดีกว่า เอาไผ่อดปะ ไปทำตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดด้วยโอ้โหงามงามไอ้กูเดินกำ เดินกำพุงอีกแล้ว กระอุ่นก็ไม่ค่อยมีด้วยงามไอ้ ไอ้เฮียนี่แม่งเป็นเป็นอะไรใช้ไม่ได้วะมันก็ขึ้นเขียวๆนะเว้ย เนี่ยเนี่ยไอ้เฮีย ใช้ไม่ได้ นะเปิดแล้ว วู้ ลงครับทีนี้ งานนี้ ลงแล้วก็ไปจุดที่เดิม ลงดูเหมือนน่าจะไปเอาคีย์การ์ดมั้งแล้วก็ไปเปิดประตูนั้น โอเคเดี๋ยว เฮียวะโอ้โห นี่ตัวเฮียเนี่ย <laughs> กูนึกว่าแย่ เข้าประตูดิไอ้เฮียรอเฮียไอ้เฮียเดี๋ยวทีเล็กมาเอ้ยทีเล็กไม่เกี่ยวทีเล็กจะไปโผล่อีกทีภาคอ่องนู่น คือเฮียวะ นี่อะไรบัตรคีย์การ์ดเหรอได้คีย์การ์ดมาแล้ว อำรวจอย่างนี้มันต้องอำรวจ ไม่มีอะไรให้ให้อำรวจ ปืนเปิน ปืนปืนก็ก็ไม่มีเดี๋ยวนี่มีมีเลือดอยู่อยู่ที่ว่าจำหากจำจำไม่ผิดนะ นี่ไอ้เหี้ยกำลังพอเหมาะพอเจาะเลย อันนี้ดันดันได้เปล่าดันไม่ได้ อ่ะโอเค เดินไม่เจ็บท้องแล้วทีนี้งานนี้ปะ ไปห้องไปห้องเดิมครับ เอาไอ้เหี้ยลืมเอฟโอ้ เข้าเออ <laughs> ไม่ได้แดกเฮ้ยถึงตัวนี้กัดถึงถึงตัวนี้กัดมันมันก็ไม่ได้ทำ damage อะไร ให้เรา
Doctor Kirk?
นี่มาตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดจริงด้วยไป แล้ว
Hey, wait!
นี่ไปตามหาด็อกเตอร์เคิร์ดเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีก็ อาจจะภารกิจหน้า
Regina, are you there?
What's going on?
เหี้ยวะ
I have a positive I D on the doctor.
นี่ อูโคตรชอบอะไอ้เหี้ยที่มือถือ เป็นแบบรูป
I lost him, but he's definitely in the lab area.
แบบนานาฬิกา
Drop what you're doing and get over here.
นี่คือมันต้อง ต้องอยู่อยู่ข้าง
I can see an elevator from here.
ในหรือเปล่า
Maybe I can use that to go down from the first floor.
คือมันล็อก ล็อกแล้วนะ ไอ้เหี้ยจริงๆแล้วอ่ะมึงอ่ะน่าจะเปิดให้ให้กูจากข้างข้างใน โง่ อ่ะแล้วก็เข้าไปด้านเดิมดูอึกว่าจะมี กระอ่นปืน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหนั่นไงกูกะไปแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เพิ่งเก็บเลือดมาเอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงก็เดินเขไอ้อีดอกเอ้ย ไม่ได้แดก อย่าบอกนะว่ากูต้องขึ้นไปโอ้ยนั่นไงมีปืน มีนี่อยู่ด้วยอุ่น มีลูกดอก มีลูกดอกเดี๋ยว เหี้ยวะ อ๋อมีคีย์การ์ดเหรอ อ่า ใช้คีย์การ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเออคีย์การ์ดยังยังอยู่เฮ้ย ตัวเอ็นมันไปเปิดประตูนู้นใช่ไหม อ่า ได้ไปแล้วหนึ่งอันไปประอมดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูก็กดมั่วเลย ประอมครับ อมครับ อมครับปะอมเลย มันจะได้ลูกดอกเยอะๆหน่อย อ๋อปะอมปะอมไม่ไม่ได้ได้แค่นี้โอ้ยตายแล้ว ไปครับไม่มีธุระอะไรกันกับ แย่อัปราชนี่แล้วผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นโดยที่เก็บประหยัดประอุ่นปืนไว้ สำหรับคนสำหรับน้องๆหนูๆที่ที่เล่นนะ ภาคหนึ่งควรเก็บกระอุ่นปืนไว้ให้เยอะๆควรเดินหลบอีกแอ๊กอีกแอ๊กอะไรแบบนี้ อ่าใช่ เฮียกูก็ระแวงกันนะเนี่ย <laughs> ใช่แล้วก็ ไปที่ประตูนั้นชัวร์ ก็ดูดูแล้ว น่าจะไม่มีเฮียกันกับไอ้นั้นอีกแล้วแล้วกูก็ต้องลบไปเอาอีกแล้วเชื่อ แต่ที่เราเราเข้าไปตอนแรกก็มันต้องใช้คีย์การ์ดแล้วนะ อือ มึงจะเอาใช่ไหมอ่ะ มึงจะเอาใช่ไหม อืม อืม อืมอ่ะ เกะกะมานคอหอย เฮียเดี๋ยวปิดก่อนนะเฮีย เดี๋ยวแม่งแกล้งกู เออเดี๋ยวมันแกล้งกูเออเห็นไหม มันก็ต้องออกมาหนีมันอีกแล้ว เฮียต้องยิงให้อารมณ์นาน เออใช่แสดงว่าจะความจำเรานี่ดี รีบเก็บเลยรีบรีบเก็บเลย มีอะไรต้อง มีอะไรต้องรีบเก็บเลยด้านด้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋ออยู่อยู่ทางนู้นนี่หว่าเก็บ เก็บนี้ก่อน เออเดี๋ยว แล้วก็ ไปเก็บไปกล้อง อ่าโอเค อ่านี่แหละแจ๋ว <laughs> อ่านี่แหละแจ๋วครับ เออไอ้เหี้ย เก็บให้หมดของฟรีไอ้เหี้ยเพราะเพราะ เพราะตอนไม่มีอะมันหายากเข้าใจป่ะ อ่าเก็บให้หมดครับ ตอนไม่มีหายากครับ อ่าโอเค มีอุ่นปืนกี่อัน โอ้มีห้าอันนะเนี่ย เก็บกินเลือดก่อนดีกว่า ไอ้เหี้ยมีแค่นี้เอง เวรกรรม แล้วเข้าไปไหนต่อวะเดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเนี่ยเดินเฉไปก็เฉมาเอ้ย กัดกูดิ พอในแผ่นดิน พอในแผ่นดินนั้นมาแล้ว ในแผ่นดินนั้นมาแล้ว อ่าไอ้เหี้ยออกมานี่นี่เองคุยกูก็เดินวนอยู่นั่นเนี่ย
And? I was too late. He didn't make it.
อย่าลืมนะครับผมขออิบอิบพุทอิบคนติดตามพอเลย อีกคนติดตามดันให้ถึงครับ
The system.
มาแล้วครับ ปกติ อี พี แรกอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ อี พี แรก จะไปด้านนู้นนะแต่ อี พี นี้มาด้านนี้เออด้านนี้ด้านนี้ ไปครับ ลุย ไอ้โหดกระโดดขี่เป็ด ไอ้ฮีเป็ดกระโดดเป็ดเป็ด <laughs> อืม ไปครับวิ่ง ไอ้เหี้ย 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 ไอ้ อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอ้ ไปครับรีบไปเลยรีบไปเลยโอ้โห รีบไปครับ <laughs> อุ่นไม่ต้องเก็บ ไอ้เหี้ยต้องขอบใจมันที่กูกระเด็นมานี่ มาถึงเป้าหมายจริงๆแล้วตรงนู้นมีกระอุ่นทั้งอันหนึ่งนะ แต่เราได้ได้เลือดเลือดมาอันหนึ่งก็โอเคแล้วล่ะคุ้ม ต่อไปเนี้ยคือของจริง โอ้โหงามไอ้กูตายห่า ใช่ปะได้ ได้มาดิมาดิ เก็บปืนก่อนเก็บโอ้ ดีมาก แต่มันไม่ดีตรงที่ว่า ไม่มีกระอุ่นปืน โอ้โหไอ้เหี้ย จะเอากูใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงมา มา อ่ะ โอ้โห แย่ ดีดีดี โอ้โหโล่ง โล่งครับ โอ้ทีเนี้ยโล่งของจริง นี่อะไรตัว L เหรอ โอเค นี่ครับตัว L เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเลือด เนี่ยครับ ปกติถ้าเกิดเรียกเรียกอีกอีกอันหนึ่งอะ ตรงเนี้ยมันจะมากับเพื่อนเราเว้ย แล้วก็จะมีฉาก cutscene แต่ผมเลือกที่มาตามด็อกเตอร์คอนเนอร์มันก็เลยไม่มีอะไรขึ้นเราต้องไปตามด็อกเตอร์คอนเนอร์ นั่นแหละคือประเด็นครับ ด็อกเตอร์คอนเนอร์จงเจริญ <laughs> โดนอีแรง แตกแน่ โอ้โห โอ้โหเหี้ยอีแรงเขี้ยว อีแรง อีแรงอีแรง <laughs> อ่าแล้วก็มาตรงนี้ อ่าแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามาดันตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีของ อ่าก็ฝากให้ถึง สิบคน โอเค ถ้าไม่ถึงสิบคนผมผมจะไปกระทืบยันบ้าน แล้วก็โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยใช่ ทีเนี้ยอะไรรอบมาขอให้เป็นปืน ขอให้เป็นกระอุ่นอ่ากระอุ่นลูกอองแจ๋ว อ่าทีเนี้ยเราจะมาปวดหัวกับไอ้นี้อัดกันนะครับผม ไอ้อมไว้ตรงกลาง เขียวอันกลางโอเคแล้วก็ อันสุดท้ายและน้ำเงิน อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยครับเห็นไหม ทำงาน โอเคทำงานแล้วครับ ไปเปิดหมุนเตาอาร์คปฏิกรณ์ อันนี้ไม่มีอะไรครับเป็นห้องเปล่าๆมันแค่ให้ มันแค่แค่เรามาเปิด อ๋ออ๋ออาร์ปฏิกรณ์เฉยๆ โอเคป่ะ เหี้ยใครทิ้งเหี้ยมาวะกูตกใจหมดเลย โอเค หัว อืมเออไอ้เหี้ย นี่โดนแดกไปเองไอ้อัด โอ้โหอีกแล้ว นี่มันเหี้ยไม่เลิกนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอืม ลงลงลงเออโหยเหี้ยโอ้ยอัพโอ้ยออนนะมึงอ่ะนางเอกเอ้ย พักอ่องก็ทิ้งผัว <laughs> คุยกินไปก่อน ครับเราหมดภารกิจตรงนี้แล้วไปเลย สรุปเราก็ไม่เจอด็อกเตอร์เคิร์ดครับ ไปครับ โอเค ลง ลงได้ตีติวตีติวตีติวอ้าวไม่ไม่ลงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูก็รอไปเถอะ ครับลงแล้วครับ ภารกิจต่อไปไปกดลิฟต์ อืมมันมีรถรถรถบุ๊กลิฟต์อยู่ให้เราบังคับตู้คอนเทนเนอร์ อ่าผมเปิดอมุดอุดดูไว้แล้ว ของพี่ชายยังมีอยู่มันเป็นอมุดเฉลยอะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยจ้าจริงเราก็ไม่รู้อะนะ เปิดแล้วครับนี่โกดัง โกดังเก็บ เหี้ยวะ นี่แหละ นี่แหละ ใช่เลย ใช่ป่ะ อ่าใช่ครับ ไม่ใช่ได้ไงไอ้เหี้ยเดินมาแล้ว รวดที่มีเหี้ยว่าเพื่อมีมีอะไร ให้เก็บไม่มีอะไรให้เก็บเลย แล้วมีอีกทีก็ ข้างบน แล้วมีอีกทีก็ข้างบน อ่าเปิดครับ เปิดเก็บของ นี่คือเฮียอ้าว กุ่นห้านัดโอเค บอกให้ไอ้ล่ะ อ่านี่ได้แล้ว ขึ้นอ่อง ยกหนึ่ง ขึ้นอ่องยกหนึ่งอ่ะลองดู โอเคอ่ะ ไปหลังโอเค แล้วก็ ปิดขึ้น โอเคแจ๋วโอ้โหหัวหมองอัจฉริยะอัจฉริยะมาก ไออ่อง ไอตืด โอเคป่ะแค่นี้แหละเอ๋เอ๋เวลา เวลาป่ะไปไปเลยลงอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ย ไปครับ ที่เราทำเมื่อกี้นี้ <laughs> มึงงงวะ ใครงงขอโทษทีนะ เหี้ย ไม่ใช่ธุระของข้าไปป่ะครับ อ่าโอเค คืออะไรอ่ะ ไม่เชี่ยข้าไปอยู่หลังเดิมได้ไงอ่ะ เดี๋ยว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  ไอ้เชี่ยคือกูงง อ๋อไม่ใช่ดิว่า ประตูเมื่อกี้เนี่ยถูกแล้วไอ้เหี้ย กูนึกว่าไม่อยู่หลังเดิมแน่ไอ้เหี้ยแผนที่เหมือนกันเปียบเลย เข้าตรงนี้ ให้เราไปไปไปยิงมันก่อน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายเลือดไม่มีฉลาดดิเออยังไปเจอมันตัวตัว นี่คือเหี้ยวะ ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนกันปะเหมือนเมื่อหนึ่งนาทีที่ที่แล้วปะ ไอ้แมปที่เราเล่นน่ะไอ้เหี้ยเหมือนกันเปียบเลย ไงเออเห็นปะ เหี้ยวะอ้าวไอ้เหี้ย ลืมมองวะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการมัน ผมว่ามันต้องมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน อ่ะ part นี้ก็ขอจบมันแบบไปดื้อๆแบบนี้แหละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผมเอาไว้ต่อ ที่ อี พี หน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับผมด้วยผมขอเอฟคนนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ไปทะลุประตู